ไปดูเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่บ้านเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ เก็บผลผลิตเมลอนล็อตแรกนะคะในรอบการปลูกค่ะทยอยส่งให้กับลูกค้านะคะสร้างรายได้อย่างงามทีเดียวค่ะ โดยในวันนี้นะคะต้นเมลอนทั้ง2โรงเรือน 400 ต้นในสวนคลีนเมลอนพื้นที่ตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาของคุณสุนันท์และคุณณภัทรทองได้หนูค่ะสองสามีภรรยาที่ใช้เวลาว่างจากการทำสวนยางพาราหันมาปลูกเมลอนในโรงเรือนเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะคะเมลอนมีทั้งพันธุ์กรีนเน็ตและพันธุ์โกลเด้นเลดี้ค่ะปลูกมาครบ 75 วันแล้วสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ก็เริ่มทยอยเก็บส่งให้กับลูกค้าที่มีการสั่งจองเข้ามาทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง LINE รวมทั้งเพื่อนบ้านในพื้นที่ตำบลเขาพระด้วยค่ะขายกันกิโลกรัมละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ ผลผลิตที่เก็บได้ก็จะมีน้ำหนักผลละ 1-1.2 กิโลกรัมค่ะซึ่งเป็นขนาดที่ลูกค้าต้องการไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปในวันนี้คุณสุนันท์กับคุณณภัทรรวมถึงบุตรสาวก็ได้มาช่วยกันเก็บเมลอนล็อตแรกของการปลูกนะคะทยอยส่งให้กับลูกค้าตามออเดอร์ได้เกือบ 50 กิโลกรัมค่ะโดยเก็บในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะคะในรอบนี้เนี่ย2โรงเรือนคาดว่าจะได้ผลผลิตประมาณ 360 ผลด้วยกันน้ำหนักรวมประมาณ 400 กิโลกรัมค่ะนับเป็นรายได้อย่างงามเลยทีเดียวรอบนี้ 40,000 บาททีเดียวเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มปลูกรอบใหม่ทันทีค่ะจะรื้อกระถางแล้วก็ดินชุดนี้ออกทั้งหมดเลยลงดินลงปุ๋ยกระถางใหม่เลยค่ะไม่ใช้ดินเดิมแล้วก็ใช้ปุ๋ยชีวภาพทั้งหมดด้วยทำให้เมลอนที่นี่ปลอดสารพิษ เนื่องจากว่าเมลอนเนี่ยชอบอากาศร้อนนะคะสำหรับภาคใต้บ้านเราจะสามารถปลูกได้2รอบจากเดือนพฤษภาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมจากนั้นภาคใต้จะเข้าสู่ฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะมีฝนตกตลอดระยะเวลา 2-3 เดือนทำให้การปลูกเมลอนในช่วงนั้นประสบกับปัญหารากเน่าซึ่งเจ้าของสวนก็ประสบปัญหานี้มาแล้วค่ะก็ได้แก้ไขปัญหาโดยการปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนในช่วงมรสุมเจ้าของสวนยังบอกอีกนะคะว่าที่ปลูกเมลอนเป็นรายได้เสริมเนี่ย หลังจากที่เสร็จจากอาชีพหลักคือการทำสวนยางแล้วนะคะก็มาปลูกเมลอนเพื่อจะหาความรู้หาประสบการณ์นำไปผลผลิตเนี่ยไปขายบ้างเอาไว้รับประทานเองบ้างได้ความรู้จากการเพาะปลูกผลผลิตก็ทยอยขายออกไปบ้างแล้วค่ะก็จะได้เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวต่อไปค่ะ
ค่ะ